สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวคราวกับน้องๆเบมอนให้ได้รับชมกัน มีทั้งโปสเตอร์ Day วัน และข่าวการโปรโมทของเบมอนจาก YG ค่ะ และเช่นเคยสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่าข่าวของแอดก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราไว้นะคะ และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เพื่อนๆตื่นเต้นตื่นเต้นคืนนี้แล้วนะคะที่ Stuck in the Middle จะปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันสักทีกรี๊ดมาก ซึ่งเมื่อคืนนี้ YG ก็มาลงโปสเตอร์นับถอยหลังแล้วนะคะ และใช่ค่ะ เขาก็จะไม่ยอมปล่อย teaser ให้เราได้เห็นจริงๆค่ะ ประมาณว่าเพลงมันน่าจะดีเกินกว่าที่จะ spoil เหมือนที่เพื่อนคนหนึ่งในช่องของพวกเราเม้นบอกไว้เลยค่ะ คงกะจะเซอร์ไพรส์พวกเราทีเดียวตูมเลย เอาให้จุก เอาให้จึ้งกันไปเลยทีเดียว หรือ หรือ หรือจะมาแบบไม่มี เอ็ม วี ให้เบมอนยืนร้องกันเฉยๆเลยปะเนี่ย อย่านะ อย่านะ เชิงรุกนะ เชิงรุกนะ YG อ่ะ คงไม่หรอก คงต้องมาแบบสวยฉ่ำแน่ ยังไงพวกเรามารอดูคืนนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วแอดจะมา react ให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อไปแน่นอนค่ะ และสำหรับโปสเตอร์นับถอยหลัง Day วัน ของ Stuck in the Middle นั้นทำให้ยืนยันได้อีกทีเลยว่าเบมอน visual ทั้งวงของจริง สวยหมดทุกคนจริงๆ รามีสวยเลิศสะอาดตาออร่าฉ่ำมง ชิกิต้าหน้าผมองค์ประกอบอย่างเป๊ะสวยสะกดเตะตา RUKA น่ารักคาวาอี้เจ้าหญิงเอสกิโม ภริตาสวยตะโกนเบ้าหน้านางฟ้าหวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า RORA สวยจึงลูกคุณคุณหนูตระกูลใหญ่ได้ใจฉันมาก ASA สวยสว่างในตาชวนฝันดูเลอค่าน่ารักที่สุด แต่ใดๆก็คือไม่มีใครยิ้มเลย และ teaser ก็ไม่มีมาอีก ไม่มี hint ให้พวกเราเดาได้เลย อ่ะเลิศเพลงนี้ เอ็ม วี จะเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่ที่รู้โปสเตอร์นี้เหมือนจะเว้นที่ให้ AHYEON เลยใช่ปะ ตรงข้างพี่ RUKA น่ะ เพื่อนๆว่าใช่ไหม คิดว่ายังไง เมนมาบอกแอดด้วยนะคะ แอดอยากรู้ความเห็นของเพื่อนๆ แต่แอดอยากให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะได้ครบองค์นางฟ้าทั้งเจ็ดสักที และสำหรับบทความของ Naver ที่ออกมาจากทางสำนักข่าวเกาหลีเมื่อวานนี้ เผยแพร่ว่า YG ประกาศจะดำเนินกิจกรรมออกอากาศเชิงรุกของ Baby Monster โดยจะเริ่มในเดือนเมษายนสำหรับการโปรโมทมินิอัลบั้มของพวกเธอ ถือเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของกลุ่มสมาชิก เจ็ด คน Baby Monster พร้อมการกลับมาของ AHYEON สรุปว่าเมษานี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบจัดเต็มกันเลยทีเดียว ทางนี้รอเลยค่ะ จัดมาได้เลยค่ะ รอหวีเต็มกำลังแล้วค่ะ และสำหรับเพลง Stuck in the Middle ที่จะปล่อยออกมานี้ YG ใช้คำว่า pre-release single นะคะ แสดงว่าอาจจะยังไม่จัดเต็ม ยังไงพวกเราก็ใจเย็นๆกันก่อนนะ เพราะ Stuck in the Middle รอบนี้มันคือออเดิร์ฟเสิร์ฟก่อนของจริง ทีเด็ดต้องตามมาทีหลัง ที่จะต้องแซบซีดซูดปากไม่ไหว รอเดือนเมษายนนี้ได้เลย YG จัดเต็มแน่นอน เย้เย้เย้อย่างน้อยพวกเราก็มีความหวังแล้วนะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นยังไงไหนเล่าเม้นมาคุยกันได้เลยใต้คลิปนี้ แล้วคืนนี้อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกรอดูน้องๆไปด้วยกันกับแอดนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและ enjoy กับการรับชมคลิปนี้กับพวกเราทางช่อง Baby Monster World และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รักมากๆเลย take care นะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย